อ้าวนะครับ มาต่อกันที่บทที่2เนาะ แป๊บหนึ่ง บทนี้นะครับคำไทยแท้และคำภาษาต่างประเทศ จริงๆแล้วบทนี้เป็นบทที่ไม่ยากนะครับไม่ยากแล้วก็เราสามารถเก็บแต้มได้คือข้อบทนี้ออกทั้งโอเน็ตแล้วก็วิชาสามัญ มันจะออกอะไรบ้างแล้วมีเทคนิคอย่างไรเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นครับเรามาดูเนื้อหาที่มันจะออกก่อน เนื้อหาที่จะออกนั้นมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลย1มันจะออก คำภาษาบาลีสันสกฤตครับ แต่ข้อสอบเรื่องนี้คำภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ย มันจะไม่ให้แยกว่าอันไหนเป็นบาลีหรือเป็นสันสกฤตแต่มันจะถามว่า มีบาลีสันสกฤตอะกี่คำ มีกี่คำ ครับ เรามีหลักการครับหลักการง่ายๆเลยครับเวลาเราจะหาบาลีสันสกฤตเนี่ย มีหลักการก็คือว่า1ให้เราหา คำหลายพยางค์ก่อน คำหลายพยางค์ คำหลายพยางค์หรือ คำที่ สะกด ไม่ตรงตัว ครับหลายพยางค์หรือคำที่สะกดไม่ตรงตัวเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคำที่สะกดไม่ตรงตัวหรือคำที่มีหลายพยางค์เนี่ยมักจะเป็นภาษาบาลีสันสกฤต2แล้วทำไงต่อมาพิจารณาครับ2ถ้ามี สระอำ บัง บัน บันนำหน้า ถ้ามีไอ้สี่ตัวนี้ ถ้ามีสี่ตัวนี้นำหน้าสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า มันเป็นภาษาเขมร ถ้ามีวรรณยุกต์ ถ้ามีวรรณยุกต์เครื่องหมายวรรณยุกต์เราเจอวรรณยุกต์ครับถ้ามีเครื่องหมายวรรณยุกต์ครับให้เราสันนิษฐานก่อน สันนิษฐานก่อนว่าน่าจะเป็นคำไทยแท้ ภาษาบาลีสันสกฤตครับ จะสามารถ เติมสระอะ สระอา ท้ายคำได้ หมายความว่าเติมอะอาเข้าไปแล้วความหมายไม่เปลี่ยน เติมอาแล้วความหมายคงเดิม อันนี้หลักการง่ายๆเลย 2ครับที่มันจะออกข้อสอบอย่างที่2คือ คำทับศัพท์ และศัพท์บัญญัติ คำทับศัพท์และศัพท์บัญญัตินี้ข้อสอบจะออก ประมาณ2ข้อ จะถามแนวๆว่ามีทับศัพท์กี่คำนี่ครับ ลักษณะคำถามครับคือจะถามแนวๆว่า มีคำทับศัพท์กี่คำ หรือจะถามว่า ข้อใดเนี่ย ใช้คำไทย แทนได้ หรือไม่ ประมาณนี้ข้อสอบจะออกแนวนี้เรื่องนี้ทั้งหมดเลยครับออก9สามัญและออกโอเน็ต ภาษาบาลีสันสกฤตจะออกเฉพาะโอเน็ต ส่วนคำทับศัพท์กับศัพท์บัญญัติเนี่ยจะออก9สามัญและโอเน็ตด้วย แต่เรื่องนี้นะครับสองเรื่องนี้รวมกันเนี่ย จะออกประมาณไม่เกิน4ข้อ ไม่3ข้อก็4ข้อบางครั้งก็ออกแค่2ข้อมันจะไม่เกินนี้ เอาละ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำ แนวโจทย์แรกครับข้อใดไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษ เราหาคำภาษาอังกฤษก่อน ข้อ1เจอคำว่า ทีวีดิจิทัล ข้อ2เจอคำว่า เฮอริเคน ฮันนา ข้อ3เจอคำว่า สปา ข้อ4เจอคำว่า คิว ข้อ5เจอคำว่า account ข้อใดไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษ ข้อ1ถ้าไม่ใช้คำว่า DTV ดิจิทัลเราใช้คำว่าอะไรแทน ไม่มีใช่ไหมครับ อันนี้ต้องใช้แทน พายุเฮอริเคนก็ต้องเป็นเฮอริเคนทับศัพท์ไปเลยสปาก็เป็นสปา คิวรถก็คือคิวรถ ถูกไหมเราไม่สามารถเอาคำอื่นมาแทนคำว่าคิวได้แต่ข้อ5ครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้คำว่า account เพราะเราสามารถเปลี่ยน account เป็นคำว่า บัญชี กระทรวงให้นักเรียนทุกคนมีบัญชีเป็นของตนเอง อย่างข้อ2ครับโจทย์ก็จะถามในแนวว่ามีกี่คำ อันนี้ไม่ยากแต่อ่านดีๆนะครับเขาบอกว่าไม่นับคำซ้ำ ต้องระวังตรงนี้ ขนนกทะเลจัดอยู่ในกลุ่ม ซีเลนเตเรต1 ซีเลนเตเรต ไฮโดรซัว โคโลนี อะไรอีก โพลิป ไม่เอาคำซ้ำถูกไหมครับโพลิปนับหนึ่งคำละ แพลงก์ตอน ทั้งหมดมีกี่คำครับไม่นับคำซ้ำ มี5ตอบ5ครับ1 2 3 4 5อันนี้ไม่ยากเป็นทุกคนเก็บแต้ม ลักษณะคำถามจะเป็นแนวๆนี้ครับอ้าวลองดูครับ คำภาษาอังกฤษในข้อใดใช้คำไทยแทนได้ ข้อไหน ทำเลสิก หนังแอคชั่น ชุดคอสเพลย์ ซอส ปิรันย่า อันไหนเอาคำไทยมาแทนได้ ตอบข้อ2หนังแอคชั่นเราสามารถเปลี่ยนได้เป็นคำว่าอะไรครับ หนัง ที่มี การต่อสู้ หน้านี้สำหรับคนที่ยังจดไม่ทัน ให้เวลาพอสก่อน เนาะ เอาละครับรูปแบบต่อไปครับ เอามาดูทีนี้มันถามเรื่องคำยืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤต เหมือนเดิม วิธีการทำคือ หาคำหลายพยางค์ เอาละง่ายๆก่อนคำแรกคำหลายพยางค์ครับ ดาวทะเล หาคำหลายพยางค์อ่ะ หาคำหลายพยางค์และคำสะกดไม่ตรงตัวก่อนดาวทะเลสัตว์ อะไรอีกนะ ไม่มีมีรัศมี จำนวน ดาวทะเล รูป ดาวทะเล อาศัย นี่คือคำหลายพยางค์ครับและคำที่สะกดไปตรงตัว ทีนี้เรามาดูทีละคำ ดาวทะเล ควรคำว่าดาวกับคำว่าทะเลควรจะเป็นคำอะไร สะกดตรงตัว มันก็เป็นคำไทยนะครับตัดทิ้ง สัตว์ ตวแบบนี้เป็นบาลีสันสกฤตแน่นอน คำว่ารัศมี เป็นถูกไหมครับอันนี้เป็นสันสกฤตแน่นอนจำนวนขึ้นต้นด้วยสระอำ เป็นภาษาอะไรครับเป็นภาษาเขมร ดาวทะเลนี่ไม่ใช่อยู่แล้วใช่ไหมรูป เติมอาท้ายคำ เป็นรูปะได้ก่อได้กะถูกก่อได้ครับก็เป็น ดาวทะเลตัดทิ้ง อาศัยเป็นไหม เป็นบาลีสันสกฤตนะครับ เพราะนั้นข้อนี้มีคำ1 2 3 4มี4คำเก่งมาก แต่ผิดมี5คำเอาแล้วเจอคำไหนอีกอ่ะนี่ครับคำว่ากายครับ กายตัวนี้มาจากบาลีสันสกฤตเอาละ ขอย้ำนิดนึง ขอย้ำนิดนึงว่า คำเหล่านี้ เหมือนคำไทย แต่ มาจาก ภาษาบาลีสันสกฤต ต้องระวังครับขอเตือนเลย คำแรกคือคำว่า เอก คำว่านาม คำว่าฐาน คำว่ากาย คำว่าทาน มีอะไรอีกไหม คำว่าโลก นี่คำนี้สำคัญคำว่าครู เพราะครูมาจากครูใช่ไหมครับ เราสามารถเติมอะอาท้ายเอกก็ได้เป็นเอกะเอกาก็ได้ครับนามะนามาทานะทายากายะกายาก็ได้โลกะโลกาก็ได้คำว่าทานตัวนี้ มันแปลว่าให้นะครับ แปลว่าให้ คำเหล่านี้จำเลยนะครับว่าคำเหล่านี้ เหมือนคำไทยแต่เป็นบาลีสันสกฤต เพราะฉะนั้น ข้อ4เราเลยตอบ5คำ ข้อ5ครับอันไหนไม่มีบาลีสันสกฤต ข้อ1เจอเลยเพชร ข้อ2ข้อ2มีก่อน ข้อ2ไม่มี ข้อ3ครับ มารดา ข้อ4ข้อ4เจอไหมเจอไหมนี่ไง ศาลา บาลีสันสกฤต ข้อ5เจออะไรครับสมภารเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่มีก็คือข้อ2อันนี้ง่ายมาก สำหรับคนจดไม่ทันนะครับ เราจะเห็นว่าข้อสอบแนวข้อสอบมันถามอะไรไม่ยากหรอกมันจะถามว่ามีกี่คำเอาคำไทยแทนได้ไหม แค่นี้แหละเรื่องนี้ออกประมาณ ไม่เกิน6ข้อแม็กซ์สุดนี่จะประมาณสัก4ข้อ ไม่ยากไม่ยากอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเพราะนั้นคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทบทวนนะครับ